Click on Clear the Word ใน EP นี้นะคะจะมาชวนคุณผู้ฟังค่ะ คุยเกี่ยวกับเรื่องของการเติบโต การเติบโตหลายครั้งเนี่ยนะคะ หลายคนก็จะคิดไปถึงเรื่องของความก้าวหน้าทางอาชีพการงาน ความเติบโตในเรื่องของฐานะทางการเงิน แต่จะมีสักกี่คนคะที่ตั้งเป้าหมายว่าฉันจะเติบโตเป็นความสุข จริงๆแล้วนะคะ ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยพอข้อมูลข่าวสารมันเยอะเหลือเกิน เราก็มีการตั้งคำถามกับชีวิตเยอะค่ะ ว่าฉันจะเติบโตเป็นอะไร ก็มีหนังสือหลายเล่มเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในหนังสือที่พิมรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็อ่านง่ายมากๆ ก็คือหนังสือชื่อว่าโตขึ้นมาเป็นความสุข หนังสือเล่มนี้นะคะ มีหลายบท เขาจะทำเป็นบทย่อยๆเยอะไปหมดเลยค่ะ ทั้งหมดเนี่ย30 บท แต่ว่าบทบทหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นนะคะ แล้วก็กระชับพูดถึงเรื่องนั้นชัดๆเลย ก็เลยอยากจะชวนทุกท่านเนี่ยนะคะ มาพูดคุยหยิบยกมาสักประมาณ 4-5 บทก็แล้วกันค่ะ อย่างเช่นบทแรกในสารบัญเนี่ยเขาบอกว่า การเติบโตเริ่มต้นจากการมีความฝัน ก็ลองคิดต่อนะคะ ว่ามันน่าสนใจขนาดไหน หรืออย่างเช่นบทที่2 ต่อให้ไม่มีความฝัน อย่างน้อยให้รู้จักตัวเอง บทที่3 ทำให้แน่ใจอยู่เสมอว่าชีวิตยังเป็นของเราไม่ใช่ของใคร เรื่องนี้พอฟังแล้วน่าสนใจมากขึ้นใช่ไหมคะ บทที่ 4 อยากให้ตัวเองเป็นคนแบบไหน เอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้น บทที่ 5 ไม่มีอะไรที่เราทำไปแล้วควรนับเป็นความล้มเหลวในภายหลัง สำหรับบทนี้นะคะ และใครที่ติดตาม Click on Clear the Word ใน EP ที่แล้ว เราได้พูดถึงการลองทำไม่เคยทำให้ล้มเหลว จากหนังสือเรื่อง The Max Strategy มันก็คลับคล้ายคลับคลานะคะ สำหรับบทนี้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย การลองทำไม่เคยล้มเหลว แล้วบางทีสิ่งที่เราเคยทำไปทั้งหมดก็ไม่ควรนับเป็นความล้มเหลวเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ทัศนคติกับมันนะคะ หรือว่าอีกบทที่น่าสนใจแล้วก็เข้ากับยุคนี้ก็คือว่า สุขภาพที่แข็งแรงคือความสุขที่สุด จริงหรือไม่อย่างไร ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาอ่านหนังสือเล่มนี้ จริงๆแล้วเนี่ยในพอดแคสต์หรือว่าใน Click on Clear the Word ของเราเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เป็นการรีวิวหนังสือนะ แต่ว่าตัวปริมเองเนี่ยค่ะ ก็อยากจะถ่ายทอดมุมมองจากหนังสือที่ปริมอ่าน แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจรวมถึงวิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ มาชวนทุกๆท่านคุยเป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนเด็กๆเคยมีผู้ใหญ่ถามเราไหมคะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะ ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยก็จะมีคำถามนี้จากผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เป็นรุ่นพี่เรา พอมีการตั้งคำถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร วิธีการตอบล่ะค่ะ คิดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นภาพในทางรูปธรรม คือเป็นอาชีพต่างๆที่เรารับรู้มา หรือว่าที่ผู้ใหญ่เคยบอกเรา เพราะว่าเราเป็นเด็กใช่ไหมคะ มันก็คิดไม่ออกหรอก นอกจากสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาบอก หรือว่าสิ่งที่เห็นจากโลกใบเล็กๆของเรา โตขึ้นมาอยากเป็นทหาร ตำรวจ ดารานักแสดง นักร้อง หรือถ้าเป็นสมัยนี้อาจจะตอบว่าโตขึ้นมาหนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ แต่เคยสังเกตไหมคะ ว่า ไม่มีผู้ใหญ่ท่านไหนถามเราสักเท่าไหร่ ว่า ตอนนี้หนูชอบทำอะไร หรือว่าโตขึ้นมาหนูอยากทำอะไร แต่มักจะเป็นการถามคำถามว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไร ในยุคของปริมเลยค่ะ ค่านิยมที่ถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเนี่ยจะถูกถามกันทุกบ้านเลย แล้วเด็กๆเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรนอกจากสิ่งที่เขาเพิ่งรู้ละค่ะ อาชีพในยุคนั้นก็มีไม่ได้เยอะวิศวกรผู้พิพากษาอัยการ แต่พอท้ายที่จริงแล้วเนี่ยค่ะ พอเราโตขึ้นมาแล้วเราก็ได้เรียนรู้ชีวิตเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอีกหลายอย่างเนี่ยนะคะ ที่เราสามารถอยากทำได้ ในบทแรกเนี่ยค่ะ ที่ปิมได้บอกกับเพื่อนๆไปเขาบอกว่า เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเติบโตเริ่มต้นจากการมีความฝัน เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาสักประมาณ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นนะคะ ยูทูบเบอร์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเนี่ย เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยนะคะ ก็คงได้เห็นแล้วล่ะ เธอขึ้นไปบนดอยนะคะ แล้วก็ไปเจอเด็กๆค่ะ คุณพิมรี่พาย ไปเจอเด็กๆกลุ่มหนึ่ง ที่น่าตกใจก็คือว่าพอเธอถามว่าเด็กๆกลุ่มเนี้ยมีความฝันอะไรไหม ปรากฏว่าเด็กๆกลุ่มนี้ไม่มีความฝันค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วก็ตกใจใช่ไหมคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าการเติบโตเนี่ยมันเริ่มต้นจากการมีความฝัน แต่พอเด็กๆเขาไม่มีความฝันเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกตกใจเหมือนกันเนาะ ว่าเขาเนี่ย จะเติบโตโดยมีเป้าหมายอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตั้งความฝันและความฝันในเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่จำเป็นที่จะต้องมีความฝันเดียวนะ พอชีวิตผ่านไปความฝันมันก็จะเป็นจุดต่อเนื่องกันไปนั่นเอง พอเรามีความฝันค่ะ มันก็จะมีความพยายามในการที่จะไปถึงฝัน การเติบโตก็จะเริ่มต้นขึ้นนะคะ แต่บทที่2เนี่ยก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ เขาบอกว่า แล้วความฝันจริงๆของเราล่ะมันคืออะไรกันแน่ ความฝันบางคนอาจจะเป็นรูปธรรมนะคะแต่ว่าพอใช้ชีวิตไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้ว่าความฝันที่แท้จริงเนี่ยก็แค่เพียงต้องการมีความสุขนั่นเอง ถ้าไม่อย่างนั้นย้อนกลับไปตอนเด็กๆทำไมถึงไม่มีการตั้งคำถามหรือตอบคำถามว่าฉันจะเติบโตเป็นคนที่มีความสุข ถ้าหากว่าเราผู้ใหญ่ตั้งคำถามแบบนี้แล้วเด็กๆตอบคำถามลักษณะแบบนี้มันอาจจะง่ายเข้านะคะคือมันไม่จำเป็นต้องมีอาชีพอะไรเลยแต่โตขึ้นมาฉันเป็นความสุขเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วไหม ปิมเชื่อว่าเพื่อนๆนะคะหรือว่าพี่ๆที่ มีชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตมาจนถึงจุดๆหนึ่งเราก็จะรู้ว่าเป็นอะไรไม่สำคัญแต่ขอให้มีความสุขเท่านั้นก็พอสำคัญกว่าเยอะเลยค่ะ บทที่2ก็น่าสนใจเขาบอกว่าต่อให้ไม่มีความฝันอย่างน้อยให้รู้จักตัวเองปิมจะขอหยิบยกประโยคนึงในหนังสือเล่มนี้นะคะขึ้นมาเขาบอกว่ามีน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยหรือเพิ่งเรียนจบใหม่ๆหลายคนถามผมว่าทำอย่างไรดีถ้าเป็นคนที่ไม่มีความฝันเลย ย้อนกลับไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆที่ไม่มีความฝันเนี่ยก็ยังมีอยู่อีกเยอะนะคะไม่ใช่จำเป็นที่จะเป็นเด็กๆที่ห่างไกลความเจริญเท่านั้นเพื่อนๆลองถามคำถามตัวเองสิว่าจริงๆเรามีความฝันอยู่หรือเปล่าขยายความแบบนี้ค่ะเขาบอกว่า จะทำอย่างไรดีถ้าเป็นคนไม่มีความฝันคือ ไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร ไม่รู้ถึงขั้นว่าตัวเองชอบอะไรหมายความว่าเรามองไม่ออกค่ะว่าในอนาคตเราอยากจะเป็นคนแบบไหน เรื่องนี้เนี่ยปิมก็ขอแชร์ประสบการณ์สักนิดนึงนะคะคือปิมเองเนี่ยค่ะเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะชอบค้นหาตัวเอง จะเป็นคนที่มีความสุขมากๆเลยนะคะกับการที่คุยกับตัวเองตลกไหมเหมือนกับว่าคุยกับดินฟ้าอากาศหมายถึงว่าเราสามารถอยู่กับตัวเองแล้วก็เพ่งกับตัวเองตลอดเวลาค้นหาว่าตัวเองเนี่ยชอบทำอะไรไม่ชอบทำอะไรอยากเป็นอะไรไม่อยากเป็นอะไรรู้สึกมีความสุขกับสิ่งไหน การเพ่งตัวเองหรือว่าการค้นหาหรือว่ารู้จักตัวเองให้มากที่สุดเนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นคำตอบหนึ่งที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะทำให้เด็กคนนั้นหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยนะคะรู้ว่าเขาเนี่ยสามารถอยู่กับสิ่งไหนได้ทั้งชีวิต ยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะถ้าหากว่าขอแชร์เรื่องราวของตัวเอง ตอนมัธยมค่ะปิมเนี่ยก็มีการตั้งเป้าหมายนะว่าเราจะสอบเข้าคณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไร ตอนนั้นยังไม่รู้ค่ะว่าอยากจะเป็นอะไร แต่ในระหว่างที่เรียนมัธยมเนี่ยก็พยายามทำกิจกรรมให้เยอะที่สุด แล้วก็เรียนให้หนักที่สุด ถามว่าทำไมต้องทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้น ไม่มีความสุขกับการที่จะไปเล่นกับเพื่อนหรืออะไรแบบนั้นเลยเหรอ จริงๆก็มีนะคะ เวลาเล่นกับเพื่อนนะก็มี แต่สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราทำกิจกรรมเยอะๆเนี่ยไม่ใช่อะไรเลย คือเราอยากจะรู้ค่ะว่าท้ายที่สุดเนี่ยฉันอยากจะเรียนอะไรกันแน่ พอเรียนมหาวิทยาลัยก็เหมือนกันค่ะ ปิมก็ตั้งโจทย์นะคะให้กับตัวเองว่าฉันจะใช้เวลา 4 ปีในมหาวิทยาลัยเนี่ยให้คุ้มค่ามากที่สุด เพื่อที่จะหาคำตอบให้ได้ว่า ท้ายที่สุดฉันอยากจะทำอาชีพอะไรกันแน่ หรือว่าฉันมี passion ในการทำมาหากินเกี่ยวกับอะไร สิ่งที่ปิมทำในมหาวิทยาลัยนะคะ ต้องบอกว่าปิมเรียนกฎหมายค่ะ จบนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มา แต่ระยะเวลานี่นะคะ 4 ปีในมหาวิทยาลัยเนี่ยทำกิจกรรมหลากหลายมาก ปีหนึ่งเข้าไปนะคะ ก็เข้าค่ายอาสา ขึ้นไปเลยค่ะ นั่งรถไฟไปนะ จากมหาวิทยาลัยไปจนถึงลำปาง เข้าค่ายอาสากับกลุ่มค่ายสร้างเนี่ยเป็น10 วัน ปี2ร้องเพลงประสานเสียงด้วย โอ้นะ ทั้งกิจกรรมอาสาแล้วก็เป็นหนึ่งในนักร้องคณะร้องเพลงประสานเสียงในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถามว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะคะ เป็นเด็กธรรมศาสตร์ก็จะรู้ว่าในวันรับเพื่อนใหม่เนี่ยก็จะมีการแสดงแสงสีเสียง แล้วกลุ่มหนึ่งที่ทุกคนจะได้ฟังก็คือการร้องเพลงมหาวิทยาลัย ปิมก็ไปอยู่ในหนึ่งในนั้นล่ะค่ะ ก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องตั้งแต่มัธยมมานะคะ ก็มาเข้าชมรมชุมนุมร้องเพลงประสานเสียง แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปี2ค่ะ กิจกรรมที่ทำดูซิว่าเกี่ยวกับกฎหมายบ้างไหม เรียนกฎหมายนะ แต่ก็ไปทำกิจกรรมอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอาสาที่รู้สึกว่ายังชอบแล้วก็ยังอยากทำต่อเนื่องนะคะ ค่ายอาสาพัฒนาชนบท รวมไปถึง Up Level ค่ะ ไปประกวดกุลธิดากาชาด เป็นการคัดสรรนะคะ กลุ่มเยาวชนที่มีจิตอาสา แล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนของสภากาชาด ก็เป็นการเพิ่มประสบการณ์ของเราอีกแบบหนึ่ง ปี3ค่ะ ยังไม่พอ รู้สึกว่าชอบกับการแสดงออก ก็เลยไปแคสติ้งนะคะ เป็นนักแสดงในละครเวที ไม่ใช่คณะนิติศาสตร์ด้วยนะ ของคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในนักแสดงหลัก เห็นไหมคะ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยทำมาเยอะมาก จริงๆแล้วอะที่ทำมาเยอะมากเนี่ยไม่ใช่จะต้องการ การที่แบบเป็นคนโด่งดังหรือว่าตอบสนองการได้รับการยอมรับอะไรเลยนะคะ สิ่งที่ทำเนี่ยเพราะว่าการเป็นนักศึกษาเนี่ยเพื่อนๆคะคือต้นทุนน่ะน้อยมากๆ คือแค่เราเนี่ยใส่ชุดนิสิตนักศึกษาเข้าไปขอทำกิจกรรมกับกลุ่มนั้นกับกลุ่มนู้น ชมรมต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยนะคะ ไม่เหมือนกับการที่คุณเป็นวัยทำงาน แล้วคุณจะต้องมีความรับผิดชอบ ในวัยเรียนเนี่ยจึงเป็นวัยที่เหมาะกับการที่ค้นหาตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด ตอนที่เข้า production ของละครเวทีของ JC นะคะ หรือว่าคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ท้าทายตัวเองมากๆจริงๆ เพราะว่าการที่จะเข้า production เนี่ยนะคะ ช่วง 1 เดือนก่อนสอบเนี่ย เขาบอกว่าห้ามไปเรียนหนังสือเลย พอจบ production อีก 2 อาทิตย์จะต้องสอบคณะนิตินะคะ ก็มีเวลาอ่านหนังสือแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้น พอปิมไปสอบปรากฏว่าปิมก็ตก 1 วิชา แต่ถามว่าแบบรู้สึกเสียใจไหม กลับไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเราได้เป็นคนเลือกที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตของเราเอง แต่เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสอบตกแบบปิมนะคะ ถ้าหากว่ามีใครนี่ที่สามารถบริหารจัดการตัวเอง แล้วก็เวลาของตัวเองได้ดีกว่านี้ ก็คิดว่าทำให้มันดีมากขึ้นก็จะดีนะคะนอกจากนั้นค่ะตอนปี 4 ยังไม่พอค่ะ up level ขึ้นไปนะคะ ไปประกวดนางสาวไทย แหมเกี่ยวอะไรกับการเรียนนิติศาสตร์ มันทำให้เห็นนะคะว่าตั้งแต่ปี 1 จนถึงปี 4 เนี่ย passion ที่เราอยากจะทำจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องของการ performance นะ เป็นเรื่องของการแสดงออก อันที่2ที่ยังทำต่อเนื่องก็คือว่าเรื่องของจิตอาสา กลายเป็นว่า2สิ่งนี้เนี่ยการที่ชอบแสดงออกชอบสื่อสาร แล้วก็การเป็นคนที่แบบชอบในงานจิตอาสาชอบช่วยเหลือสังคมแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันคือ passion ของเราจริงๆ ท้ายที่สุดก็ทำให้เราเนี่ยมาตกล่องปล่องชิ้นกับงานพิธีกร งานผู้ประกาศข่าว งานที่ผลิตคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์สังคม ทุกวันนี้สิ่งที่เป็น passion มากที่สุดว่าอยากจะทำอะไร แล้วก็มีความสุขกับการทำอะไร ก็เป็นจุดเริ่มต้นจากการที่เราค้นหาตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆ up level up skill แล้วก็มองหากิจกรรมต่างๆที่มันตอบสนองสิ่งที่เป็นเราจริงๆ ทุกวันนี้ปริมก็ได้ทำงานที่เกี่ยวกับการ performance การสื่อสาร ตอบสนองในเรื่องของการที่เป็นคนที่ชอบแสดงออกทางด้านหน้าจอ 2. ได้ทำงานที่เป็นบริการสาธารณะ คือการเป็นสื่อมวลชน การทำสิ่งดีๆ อาสามาเพื่อนำเสนอสิ่งดีๆ มันก็ทำให้เราย้อนกลับไปว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งนี้มาอย่างมากพอ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ สำหรับคนที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่จริงๆ ว่าตัวเองชอบทำอะไร อยากเป็นอะไร หรือว่ามีความสุขกับการทำอะไร คุณต้องลองทำค่ะ ต้องลองเข้าไปหากิจกรรมต่างๆ กลุ่มคนต่างๆ ที่ค้นว่าคุณเนี่ยใช่กับมันหรือเปล่า ตอนที่ค้นหา อาจจะไม่เจอก็ได้นะคะ แต่มันก็ทำให้คุณรู้ว่าเนี่ยไม่ใช่ ไม่มีอะไรที่นับว่าเป็นความล้มเหลวหรอกค่ะ เพียงแค่เราลองทำ พอท้ายที่สุดคุณก็จะสามารถเติบโตเป็นความสุขได้จริงๆ นี่คือหนึ่งบทนะคะ ในหนังสือของโตขึ้นมาเป็นความสุข ที่อยากจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆได้ลองอ่านดู แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีคำตอบหรือยังว่าความสุขของเราคืออะไร ความสุขของคนหลายๆคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะอยากมีครอบครัวที่ดี บางคนเนี่ยอาจจะมีความสุขที่ได้เล่นกับน้องหมา หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีความสุขกับการอ่านหนังสือ ลองดูนะคะว่าความสุขของคุณคืออะไร แล้วเติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ